ปัจจุบันนี้นะครับ เราจะได้ยินคำว่า Cyber Security แบบโอ้โหตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวก็จะมีข่าวว่าหน่วยงานขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเองหรือในต่างประเทศเนี่ยโดนแฮ็ก ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าโดนแฮ็กตกลงมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าเราก็ได้ยินว่าแบบโดนแฮ็กโดน ransomware นะครับ ransomware เนี่ยจริงๆแล้วทางเทคนิคมันแปลว่าก็คือมาเข้ารหัสข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ บางที ransomware เสร็จปุ๊บขโมยออกไปอีกนะครับขโมยออกไปเรียกค่าไถ่นะครับว่าถ้าไม่จ่ายเงิน ก็จะเอาข้อมูลนี้ไปเปิดเผย นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไกลตัวดูเหมือนเป็นเรื่องของทางเทคนิคทางเทคนิคนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วประชาชนส่วนใหญ่ของเราเนี่ย คือจริงๆคือโดนมากันเยอะนะครับองค์กรหลายๆองค์กรองค์กรขนาดเล็กองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยโดนกันมาแต่บางทีอาจจะไม่ได้เป็นข่าวนะครับซึ่งอันนี้น่าน่าสนใจตรงที่ว่าโดนแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงเออบางทีโดนแล้วก็งงๆงั้นก็ format คอมพิวเตอร์ลงใหม่ก็จบนึกว่านึกว่าจบนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่จบ เออเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันว่าทำไมมันถึงไม่จบเออ เอ่อองค์กรบางองค์กรกลายเป็นลูกค้าประจำของแฮกเกอร์ เนอะคือแบบโดนโจมตีโดนเรียกค่าไถ่ปุ๊บจ่าย อ่าจ่ายเสร็จก็โดนใหม่ เออเพราะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องป้องกันตัวยังไงนะครับประชาชนเองก็เหมือนกันในเรื่องของ Cyber Security กับเรื่องของ Cyber Fraud เนี่ยจริงๆแล้วมันมันใกล้เคียงกันแล้วตอนนี้นะครับหลายๆคนก็จะเริ่มเอ่อเอาเรื่องถูก เอส เอ็ม เอส ปลอมเข้ามาคุยนะครับว่าเป็น Cyber Attack หรือเปล่าเวลาได้รับอีเมลปลอมหรือที่เรียกว่าทางเทคนิคเรียกว่า phishing email นะ phishing มันเหมือนกับคำว่าตกปลานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันสะกดไม่เหมือนกันนะครับ phishing ในเชิงของการโจมตีทางด้านไซเบอร์เนี่ยมันสะกดด้วย P H I S H I N G นะครับ phishing เอ่อแต่ว่า fishing ตกปลามันคือ F I S H I N G นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันมันมันคือเรื่องเดียวกันแหละตรงที่ว่าหลอก ให้เหยื่อเข้ามาหลงกลนะครับเพื่อที่จะทำอะไรเพื่อที่จะทำให้ขโมยข้อมูลได้หลอกให้เหยื่อเปิดเผยข้อมูล หลอกให้เหยื่อกดปุ่มเพื่อคลิกลิงก์เพื่อติดตั้งพวกซอฟต์แวร์อันตรายเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อก่อการร้ายอื่นๆต่อเช่นขโมยข้อมูลหรือติดตั้งมัลแวร์เพื่อ ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่คำที่ใช้กันบ่อยๆเลยในทีม Cyber Security หรือในวง Cyber Security นะครับอันนี้ถึงจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนส่วนใหญ่จะมองว่ามันไกลตัวนะครับแต่ว่าตัวเองบางทีโดนไปแล้วโดยไม่รู้ตัวมันใกล้ตัวมากๆนะครับแล้วบางทีทำให้เกิดผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรในเรื่องของรัฐบาลเองนะครับถ้าเกิดว่าโดนโจมตีมาปุ๊บเนี่ยคนก็จะเริ่มมองกันว่าโอ้โหขนาดรัฐบาลยังโดนโจมตีเลยหน่วยงานทางการยังโดนโจมตีเลยแปลว่าประเทศไทยไม่พร้อมหรือเปล่า นะครับนี่แหละนี่คือเป็นจุดกำเนิดนะครับที่ทำไมเราถึงต้องโฟกัสเรื่องของ Cyber Security กัน นะครับแล้วถ้าเกิดว่าถามว่าเออประเทศไทยในมุมมองผมว่ามีความพร้อมแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ Cyber Warfare ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราเห็นนะครับยูเครนกับรัสเซียโจมตีกันนะครับมีความขัดแย้งกันเขาไม่ได้ขัดแย้งกันด้วยขีปนาวุธด้วยการโจมตีแบบปกติละนะครับด้วยใต้ดินเนี่ยมีการแฮ็กกันนัวเลยนะครับมีการแฮ็กกันไปแฮ็กกันมาเพื่อทำให้ไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคของประเทศนั้นใช้การไม่ได้นะครับหรือว่าเปิดเผยข้อมูลในเชิงลบของแต่ละประเทศนี่แหละถามว่าถ้าเกิดประเทศไทยสมมุตินะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดแต่ถ้าเกิดว่าเราถูกโจมตีด้วย cyber war แบบนี้เรารับมือได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับฝั่งผมเนี่ยอยู่ในภาคเอกชนนะครับอาจจะไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกของกองทัพว่าตอนนี้กองทัพเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของไซเบอร์นักรบไซเบอร์ขนาดไหนนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือผมเคยทำงานร่วมกับทางกองทัพมาบ้างนะครับเรามีการพูดคุยก็เห็นชัดเจนเลยว่ากองทัพมีความตื่นตัวเรื่องนี้มามากนะครับในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยตื่นตัวมากมีการสร้างบุคลากรที่เข้มข้นนะครับมีการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีอยู่ตลอดนะครับซึ่งอีกอันนึงที่ที่จะตอกย้ำว่าบุคลากรทางด้านกองทัพเนี่ยก็ได้รับความสำคัญในเรื่องนี้ในการพัฒนาศักยภาพเนี่ยคือ TB-CERT เราเองนะครับ TB-CERT เนี่ยคือศูนย์ประสานงานความมั่นคงปลอดภัยภาคธนาคารเนี่ย เรามีการ จัดการแข่งขันนะครับเรียกว่า Cyber Combat นะก็คือเชิญสมาชิกนะครับรวมถึงเนี่ยกองทัพต่างๆด้วยเนี่ยเข้ามาร่วมแข่งขันการโจมตีไซเบอร์กันนะครับการรับมือการโจมตีแข่งกันแฮกนี่แหละพูดง่ายๆนะครับว่าใครสามารถทำสกอร์ได้ดีที่สุดนะครับซึ่งก็จะเห็นผลงานของทางกองทัพว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับก็แปลว่าบุคลากรทางด้านกองทัพก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเพียงพอไหมก็อันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นโจทย์ยากแล้วก็โจทย์สำคัญในปัจจุบันที่บุคลากรทางด้าน Cyber Security ของประเทศยังขาดแคลนอยู่มากนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆทางสกมช.นะครับ ก็เริ่มผลักดันเรื่องนี้นะครับก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็มีการบังคับใช้พวกพรบไซเบอร์ปีหกสองนะครับเริ่มทยอยบังคับใช้กฎหมายลูกต่างๆเนี่ยแล้วก็ออกมาสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับไม่ใช่เป็นแค่ภาคทหารด้วยคือเป็นภาคเอกชนนะครับรวมหลายๆภาคส่วนเนี่ยทำให้เรามั่นใจว่าบุคลากรทางด้าน Cyber Security น่าจะพัฒนาขึ้นมีเยอะขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามองในเชิงของภาคธนาคารนะครับภาคธนาคารเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า แน่นอนละขุมทรัพย์ของโจรเนี่ยคือธนาคารนะครับสมัยก่อน โจรอยากได้เงินก็ไปปล้นธนาคารปล้นสาขาถูกไหมครับคือเพราะว่าเขาก็เห็นแล้วแหละว่าธนาคารมีเงิน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่ ในในในวงการธนาคารก็จะเป็นเป้าสำคัญนะครับของแฮกเกอร์ในการโจมตีทางด้านไซเบอร์นะครับธนาคารเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับมีการสร้างความระบบป้องกันนะครับมีการลงทุนเรื่องพวกนี้อย่างอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง การลงทุนทางด้าน Cyber Security ของภาคธนาคารเนี่ยอันนี้คือ ถ้าจากดูจากสถิติจากสถิติแล้วเนี่ยแต่ละธนาคารก็มีการลงทุนที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าทุกธนาคารตอนนี้ก็ขยับนะครับไปให้บริการเป็น digital banking ให้บริการ service ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับในรูปแบบของดิจิทัลมากขึ้น งั้นการให้บริการแบบดิจิทัลเนี่ยก็แปลว่ามันก็มีโอกาสนะครับที่จะถูกโจมตีได้มากขึ้นนะดังนั้นเองเนี่ยเลยเป็นที่มาที่แต่ละธนาคารก็เลยลงทุนเรื่องพวกนี้สูงขึ้นนะครับแล้วก็ในเชิงของการป้องกันนะครับเรื่องของ Cyber Security เนี่ยทุกๆคนก็บอกว่าก็ไปซื้ออุปกรณ์มาตั้งมันก็ไม่เห็นมีอะไร ใช่ไหมครับเอาไปซื้ออุปกรณ์ firewall ที่เอาไว้กั้นไม่ให้คนเข้ามาเข้าถึงระบบเราได้ ซึ่งในความเป็นจริงชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าหลายๆ service ที่เราให้บริการลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องเปิดให้บริการแบบเอ่อ Public นะครับใครก็จะต้องสามารถเข้ามาใช้บริการได้ เช่นเดียวกันลูกค้าใช้บริการได้โจรเขาก็น่าจะเข้ามาได้เหมือนกันนะครับแต่เขาก็อาจจะเข้ามาไม่ได้มาในท่าปกติเข้ามาทำอะไรที่มันเกินผิดปกตินะครับเช่นเข้ามาแก้ไขข้อมูลนะครับเข้ามาสมมุติจะโอนเงิน หนึ่งพัน บาทเขาอาจจะหาช่องโหว่ของแอปพลิเคชันหรือเครือข่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่ดีเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาแก้นะครับโอนพันหนึ่งกลายเป็นโอนพันห้าไปหาโจรแทนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นต้นนะครับซึ่งการลงทุนทางด้านการป้องกันเนี่ยเลยขาดไม่ได้นะครับแต่ต้อง ต้องเรียนว่ายุคนี้ การป้องกันอย่างเดียวไม่พอ นะครับการป้องกันอย่างเดียวซื้ออุปกรณ์อย่างเดียวซื้อเทคโนโลยีมาอย่างเดียวไม่พอ นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าทุกอย่างตอนนี้มันต่ออินเทอร์เน็ตกันหมดนะครับให้บริการดิจิตอลกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าเรา ต้องมีความเท่าทัน นะครับถ้าเราป้องกันเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเขายังหลุดเข้ามาได้เขาหมายถึงโจรนะแฮกเกอร์สมมติเขายังพยายามเข้ามาได้เนี่ย องค์กรต่างๆจริงๆแล้วตอนนี้มีหน้าที่ที่จะต้อง detect ตรวจจับให้ทัน ถ้าเกิดว่าเราตรวจจับทันแปลว่าเราจะรับมือได้รวดเร็วและเราสามารถลดความเสี่ยงหรือลดผลกระทบได้ได้ทันท่วงทีนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย พูดได้เลยครับไม่มีเทคโนโลยีอะไรในโลกนี้เลยนะครับที่เราเอาเงินไปซื้อมาแล้วก็เอามาวางปุ๊บเอามาติดตั้งปุ๊บเราจะไม่ถูกแฮ็กไม่มี ไม่มีเลยเว้นว่าเราไปซื้อคอมพิวเตอร์มาเครื่องนึงใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งอยู่เดี่ยวๆไม่มีเชื่อมต่อใครทั้งสิ้นไม่มี network ไม่มีเครือข่ายไม่ต่ออินเทอร์เน็ตก็ซื้อมาตั้งไว้อย่างนั้นแหละนะครับแล้วก็ปิดพวกการเข้าถึงจาก ยู เอส บี ปิดทุกอย่างเลยเราก็ทำงาน stand alone อยู่คนเดียวเดี่ยวๆนะครับไอ้อย่างเงี้ยโอกาสในการถูกแฮ็กก็ก็มากนะครับก็คงไม่ถูกแฮ็กด้วยวิธีการจากอินเทอร์เน็ตเข้ามาแต่ Awareness ของการใช้งานก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เช่นสมมติเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาจะไม่ให้ถูกแฮ็กทำยังไง ก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปเชื่อมต่อใครนะครับ แต่ว่าสมมุตินะฮะว่าเครื่องนี้มีข้อมูลที่เรา sensitive มากเลย มีข้อมูลส่วนบุคคล มีข้อมูลอะไรนะครับ แล้วคนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ชิ้นนี้เนี่ยก็มองแล้ว เอ้ยไม่ถูกแฮ็กหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ต่อกับใครเลย ผมทำงานเดี่ยวๆ อ่า แต่ความเป็นจริงแล้วสมมตินะครับว่าเขาทำงานเสร็จ เขาเดินไปเข้าห้องน้ำ เขาเดินไปชงกาแฟ เขาเดินไปกินข้าว แล้วหน้าจอไม่ได้ล็อก ไม่ได้ lock screen ถามว่าถูกแฮ็กได้ไหมครับ คนใกล้ตัวเดินเข้ามา หรือคนที่ไม่รู้เรื่องเดินเข้ามา เปิดโน้ตบุ๊ก สมมติไปนั่งทำงานที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เชื่อมต่ออะไรเลย เดินไปซื้อกาแฟแต่ไม่ได้ lock screen คนข้างๆเดินเข้ามาก็เห็นข้อมูล หรือขโมยแล็ปท็อปไปเลยก็ยังได้ ถูกไหมครับ นั้นมันก็เป็นวิธีการแบบหนึ่งที่ที่โจรก็ใช้กันนะครับ ถามว่าเลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกที่ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะไม่ถูกแฮ็กหรือไม่ถูกขโมยข้อมูลนะครับ ดังนั้นตอนนี้อย่างที่บอก detection การตรวจจับเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ตรวจจับทันปุ๊บรู้แล้วว่ามีคนพยายามจะบุกรุก มีคนพยายามจะ ทำลายข้อมูลของเรา หรือขโมยข้อมูลเรา เราจะได้รับมือทัน response response คือตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้ทันนะครับ อันนี้แหละเป็นหลักการของ Cyber Security หรือปัจจุบันเนี่ยคนจะนิยมใช้คำว่า Cyber Resilience มากขึ้นนะครับ ช่วงหลังคำว่า Resilient Resilient เนี่ยมาแรงนะครับ มาแรงกว่าคำว่า Cyber Security ด้วยซ้ำ เพราะว่าคำว่า Cyber Security คนก็จะมองถึงการป้องกันการอย่างนี้ถูกไหมฮะ แต่ว่า Cyber Resilience เนี่ยคือพูดง่ายๆทำยังไงให้องค์กรของเรานะครับ มีความทนทานต่อการถูกโจมตี โจมตีเข้ามาเท่าไหร่ก็เข้ามาไม่ได้ จะมาปั่นป่วนทำให้ระบบเราให้บริการไม่ได้ ก็ไม่ได้ ระบบเรามีความแข็งแรงพอที่จะยืนหยัดให้บริการต่อ อย่างเงี้ยครับ รวมแม้กระทั่งถึงว่า <coughs> ถ้า worst case โอ้โห ระบบโดนโจมตีจริงๆ เข้ามาได้จริงๆ ตรวจจับได้ทัน recover ได้เร็ว นี่แหละ ภาษาบ้านๆคือเอ่อตายยากฟื้นเร็ว นี่คือ resilient นะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกองค์กรสำคัญสำคัญเนี่ยเริ่มเดินไปทางนี้กันหมดละนะครับ เพราะว่าเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าการป้องกันไม่สำคัญนะครับ ยังสำคัญอยู่ แต่ต้องมองเรื่องอื่นด้วย เช่นตรวจจับให้เร็ว มีระบบในการตรวจจับ แล้วก็มีระบบในการ response นะครับ แล้วก็ recover นะครับ ยกตัวอย่าง กรณีที่เมื่อกี้ผมมีพูดถึงเรื่อง ransomware ไปช่วงต้นนะครับ ransomware อย่างที่บอกไปว่าเป็น เป็นโปรแกรมอันตรายนะครับ ที่ภาษาบ้านๆแล้วกัน ก็คือไวรัสหรือ malware นะครับ ที่ไปทำลายข้อมูลนะครับ เป็นการเข้ารหัสข้อมูลในคอมพิวเตอร์ต่างๆ ทำให้ผู้ใช้งานไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ลองคิดดูว่าสมมุติถ้าองค์กรเช่นโรงพยาบาล พยาบาล ถูกเข้ารหัสข้อมูลผู้ป่วย อ่าทั้งหมดเลยนะครับแฮกเกอร์สามารถบุกเข้ามาได้แล้วก็ เข้ารหัสข้อมูลผู้ป่วยทั้งหมด จะเกิดอะไรขึ้นกับโรงพยาบาลจะเกิดอะไรขึ้นกับหมอจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ป่วย ถูกไหมครับที่เขากำลังจะต้องมารักษาแล้วต้องมีประวัติว่าเคยเป็นอย่างไรเคยให้ยาแบบไหนมาแล้วไม่มีเลย ข้อมูลเหล่านั้นไม่มีเลย อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่บอกว่าเขาอาจจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้นะครับอาจจะลดความเสี่ยงให้เกิดได้น้อยที่สุดแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดวันที่มันเกิดแปลว่าจริงๆแล้วระบบของโรงพยาบาลตรงนั้นนั้นเนี่ยควรจะมีข้อมูลที่สำรองเอาไว้ ถูกไหมครับสำรองเอาไว้ ถึงโดนเข้ารหัสเขาควรจะเอาข้อมูลที่สำรองไว้เนี่ยกลับเข้ามา ถูกไหมครับกลับเข้ามา reinstall แล้วก็ดำเนินการต่อได้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องไป จ่ายเงินให้กับแฮกเกอร์ นะครับแฮกเกอร์ส่วนใหญ่จะเข้ารหัสปุ๊บก็จะขอเงินอ่าเอามา สิบบิตคอยน์ ร้อยบิตคอยน์อ่าถ้าจ่ายมาเดี๋ยวฉันจะส่ง กุญแจในการปลดรหัสให้คุณจะได้ทำงานต่อได้อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการสำรองข้อมูลหรือการรับมือที่ดีเตรียมความพร้อมใช่ไหมครับกลายเป็นว่าเราก็ต้องจ่ายเพราะว่าเราเห็นว่าชีวิตมนุษย์ชีวิตคนป่วยสำคัญเราต้องดำเนินการต่อถูกไหมฮะแบงก์ธนาคารอาจจะยอมจ่ายไม่ใช่ธนาคารโทษทีโรงพยาบาลอาจจะยอมจ่าย ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าจ่ายอย่างที่บอกอาจจะเป็นขาประจำ คือจ่ายแล้วจ่ายอีกไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดสิ้นถูกไหมครับแล้วกลายเป็นการสนับสนุนผู้ก่อการร้าย อ่าอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า Cyber Resilience นะครับจึงเป็นโจทย์สำคัญณตอนนี้นะครับ ถามว่า เอ่อแล้วในวงธนาคาร เอ่อนอกจากเรื่องที่เมื่อกี้ผมแจ้งไปว่าเรามีการลงทุนเรื่องพวกนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ย เอ่อ นอกจากการลงทุนแล้วเนี่ยจริงๆเราเราเล็งเห็นนะครับว่าการทำงานกันเป็นทีมการ collaborate การทำงานร่วมกันระหว่างธนาคารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะครับเพราะว่าสมมุตินะครับว่าธนาคารใดธนาคารหนึ่งรู้แล้วว่า เอ่อเฮ้ยมีคนพยายามจะบุกรุกเข้ามานะครับ จากต้นทางที่เป็นคอมพิวเตอร์ ไอ พี address ไอ พี address ก็คือชื่อระบุต้นทางนะว่ามาจากไหนอย่างเงี้ยว่าเออว่ามาจากไหนใช้กลเม็ดกลยุทธ์แบบไหนในการที่จะโจมตีเข้ามาเนี่ย แล้วเราสามารถเอาไอ้ข้อมูลแบบนี้แชร์ให้กับธนาคารอื่นๆได้ด้วยเพื่อให้เขาเอาไปวิเคราะห์และป้องกันตัวเองก่อน นะครับซึ่งมันก็ทำให้ภาพสถาบันการเงินโดยรวมเนี่ย แข็งแรงขึ้น เรามองเห็นตรงนี้แหละที่ที่บอกว่าเออมันต้องทำงานกันเป็นทีม เดี่ยวๆเนี่ยเหนื่อยแล้วมันจะไม่ทันนะครับไอ้คำว่าทำงานเป็นทีมแปลว่าเราจะได้ ข้อมูลนะครับภาษาทางเทคนิคเนี่ยจริงๆก็คือเรื่องของ threat intelligence นะครับเราจะรู้เลยว่าเออข้อมูล ภาษาบ้านๆแล้วกันหน่วยข่าวกรองไซเบอร์เนี่ยข่าวข่าวกรองทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดเราได้รับข้อมูลมาจากแต่ละธนาคารจากหลายๆซอสที่น่าเชื่อถือนะครับเราก็จะสามารถเอามาวิเคราะห์และป้องกันตัวเองเชิงรุกได้ นะครับอันนี้เลยเป็นที่มาที่มาเลยที่ทำให้ ในวงธนาคารเนี่ยเราเริ่มก่อตั้ง TB-CERT นะครับ TB-CERT ย่อมาจาก Thailand Banking Computer Emergency Response Team นะครับ Thailand Banking Sector Computer Emergency Response Team นะครับก็คือศูนย์ประสานงาน ด้านความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศภาคธนาคารนะครับอันนี้เป็นจุดกำเนิดที่ภาคธนาคารเองเนี่ยเรามองเห็นตั้งแต่จริงๆต้องบอกว่าเราคุยกันในวงแบงก์ใหญ่นะครับธนาคารกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยตั้งแต่ปี สิบหก สองพันสิบหก นะครับ สองพันสิบหก เนี่ยเราจริงๆต้องบอกว่าเราเราก่อนหน้านั้นเราเจอเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ น่าจะสักปี สิบห้า หรือ สิบหก นี่แหละที่ แบงก์ใหญ่หลายๆแบงก์นะครับได้รับอีเมลข่มขู่ นะครับจากแฮกเกอร์นะว่า ให้โอนเงินให้จ่ายเงินนะครับไปจำนวนหนึ่ง ถ้าไม่จ่ายเงินเขาจะส่ง traffic packet ขนาดใหญ่ เข้ามาโจมตีธนาคารทำให้ระบบ ธนาคารเนี่ยที่ให้พนักงานผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้การไม่ได้ นะครับซึ่งณตอนนู้นเนี่ยเขาเขาเขายิงมาจริงๆยิงเฉียวๆมาให้เห็นว่าเฮ้ยของจริงนะ เออซึ่งตอนนั้นนะธนาคารยังไม่ได้มีความร่วมมือในการพูดคุยกันแบบนั้นนะครับซึ่งแต่ธนาคารก็พอได้รับเมลข่มขู่ปุ๊บก็ตื่นตัว นะครับแล้วก็ตั้งการ์ดดูแลกันนะครับเพื่อรับมือว่าเออถ้าเกิดเขายิงมาจริงเราจะรับมือแบบไหนอย่างไรนะครับมีการ escalate ผู้บริหารระดับสูงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเออบางแบงก์คุยกันว่าแบบเฮ้ยอยู่ได้รับหรือเปล่าคุณได้รับอีเมลแบบนี้หรือเปล่าปรากฏว่าเฮ้ยได้รับเหมือนกันเออนะครับเลยเกิดความร่วมมือกันว่าแบบเออเฝ้าระวังร่วมกันอ่าหลังจากนั้นเลยเนี่ยปีสองพันสิบหกก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยมารวมตัวกัน นะครับค่อนข้างอย่างเป็นทางการนิดนึงว่าอ่า ถ้าใครเจออะไรมาแชร์กันนะครับซึ่งทำให้เอ่อเราตั้งกลุ่มตอนนั้นใช้ชื่อว่า ไอ เอส จี นะครับ Information Sharing Group นะครับตอนนั้นเป็นชื่อกลุ่มนี้ก่อนที่จะเป็น TB-CERT เนี่ยเราใช้คำว่า ไอ เอส จี ในปีสองพันสิบหก แล้วพอมาปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยเอ่อเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากสมาคมธนาคาร แล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองด้วยที่ก็มองเห็นเหมือนกันว่าแบบเรื่องนี้สำคัญการ collaborate กันการแชร์ข้อมูลกันเชิงเทคนิคนะครับก็จะทำให้ระบบสถาบันการเงินโดยรวมเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาในการก่อตั้ง TB-CERT อย่างเป็นทางการในปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ ซึ่ง TB-CERT เองเนี่ยปัจจุบันนะครับเรามีหน่วยงานสมาชิกอยู่ ยี่สิบเจ็ด หน่วยงาน นะครับก็จะเป็นทางธนาคารซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีหน่วยงานที่ไม่ใช่ธนาคารเช่นอย่าง ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ นะครับที่เป็นตัวตัวกลางในการ ทำธุรกรรมระหว่างธนาคารอย่างเงี้ยเป็นต้นมี พี ที ซี มี Visa นะครับซึ่ง ก็ relate เกี่ยวกับการเงินนะครับก็มาเป็นสมาชิกร่วมกัน โดยที่สมาชิกเนี่ยก็คือจะมีการเอาทีม in ไอ ที Security นี่แหละนะครับของของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมาเป็นสมาชิก นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน